สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับ ทุกคนครับยังคงเหลือระยะเวลาอีกก็ประมาณหนึ่งนะฮะกว่าที่ MotoGP สนามต่อไปสนามที่ หก ในมูเจโลนะครับสนามมูเจโลที่อิตาลีนี่จะแข่งขันกันวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับก็ลองนับกันไปดูนะฮะว่าเหลืออีกกี่วัน ดังนั้นโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขัน ผมยังไม่ได้โพสต์ใดๆนะครับ แจ้งทุกคนกันไว้ก่อนเผื่อที่จะบอกว่าเอ๊ะนะฮะทำไมมันหายไปนานจังทำไมพักยาวจังแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาแข่งขันกันใช่ไหมอ่าแต่วันนี้นะครับพูดถึงสนามมูเจโลสนามอิตาลีก็พูดถึงนักแข่งอิตาลีไปด้วยเลยแล้วกัน มีใครเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับของนักแข่งนะครับหมายเลข ยี่สิบสาม กันบ้างเอ่ย Enea Bastianini นะครับนักแข่งของ Ducati Factory ซึ่งในตอนนี้ก็ไม่เห็นหน้าค่าตาเขาเนี่ย ห้าสนามผ่านไปเนี่ยโผล่มาสนามแรกแล้วก็บาดเจ็บแล้วก็พักยาว สนามที่สี่นะครับมีความพยายามนะฮะในสเปนเนี่ยที่จะกลับมาลงซ้อมลงวิ่งนะครับเช็คร่างกายได้แป๊บเดียวก็ไม่ไหวนะครับอาการบาดเจ็บก่อนหน้านั้นที่เนี่ยฮะตรงกระดูกสะบักด้านขวาเนี่ยหักไปเจ้าตัวก็เลือกที่จะใช้วิธีการรักษาแบบไม่ผ่าตัดไง นะครับก็ไม่แน่ใจนะว่าว่าทำไมถึงเป็นในแบบนี้ก็เลยยืดเยื้อเลยนะครับอ่ายืดเยื้อออกมาในตรงนี้แต่มีข่าวดี นะครับมีข่าวดีว่า เขานั้นจะลงแข่งขันในสนามในบ้านเกิดที่อิตาลีในวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ยทันนะครับ เพราะว่าเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยเห็นเอา Ducati นะครับ Ducati เป็นรถซูเปอร์ไบค์ของทางค่าย Ducati เนี่ยไปเช็คร่างกายนะครับอ่าไปซ้อมไปลงสนามดูก็คิดว่าน่าจะผ่าน ก็คือถ้านับเวลาเนี่ยมันก็ร่วมๆเดือนกว่านะครับหลังจากที่บาสเตียนินี่นั้นพยายามนะครับที่จะลงแข่งให้ได้ที่สเปนที่เฮเรสเนี่ยแต่มันไม่ไหวก็ถอนตัวไป ดังนั้นการที่กลับมาคราวนี้ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับ เรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของร่างกายนะน่าจะพอแข่งขันกันได้ ก็ถือว่ากลับมาในรอบนี้ก็จะได้รู้นะครับว่าเขานั้นตามหลังเพื่อนร่วมทีมอยู่โอ้โหเยอะมากครับ นะตามหลังหลายสิบแต้มเลยทีเดียวล่ะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีคะแนนตั้งห้าสนามอะ ในขณะที่เปโก้หรือว่าคนอื่นๆนั้นก็เก็บกวาดคะแนนกันไปเป็นว่าเล่นกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนอ้าวก็ถือว่านี่คือข่าวดี นะครับนี่คือข่าวดีแล้วก็เรื่องของอนาคตของเจ้าตัวล่ะครับ อนาคตที่ว่าหลายคนอาจจะเป็นห่วงเอ๊ะนะครับทำไมหายไปในแบบนี้เจ็บไปในแบบนี้จะอยู่รอด ปลอดภัยหรือเปล่าเก้าอี้ทีมโรงงานของเขาเนี่ยมีข่าวว่าคนนั้นคนนี้จะขึ้นมาจะดึงสลับไปสลับมายังไงกันในเก้าอี้ line up ของนักแข่งใน Ducati เนี่ย เรื่องนี้นะครับทางสื่อ Speed Week นะครับของเยอรมนีเนี่ยครับสื่อมอเตอร์สปอร์ตชื่อดังก็ไปถามผู้ที่คิดว่าน่าจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้อย่างกระจ่างที่สุดนั่นก็คือบอสใหญ่ของ Ducati เปาโลเซียเบตตินะครับ คุณลุงเซียบติเนี่ยบอกนะครับว่า โอเคนะฮะยังคงจะเก็บบาสเตียนินี่เนี่ยเอาไว้ กับทีมในปีหน้าอยู่แล้ว แม้ว่าในปีนี้เนี่ยจะไม่ได้แข่งขันนะครับหลายสนาม โดยเขาบอกว่า มันก็ อาจจะเหมือนประมาณว่ามันไม่แฟร์นะครับถ้าจะมาตัดสินอนาคตเขาอะ เพราะว่าเขาหายไปเจ็บแล้วความบาดเจ็บอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดของเขาเลย ก็ย้อนให้ฟังนะครับว่า เขาเจอลูก้ามารินี่เนี่ยกวาดไปปะทะกันไป ซึ่งเหตุการณ์ปะทะกันคราวนั้นลูก้ามารินี่ก็ไม่เป็นไรนะฮะในขณะที่ตัวบาสเตียเองนี่ก็คือกระดูกสะบักด้านขวาเนี่ยหักไปแล้วก็ไม่มีบทลงโทษอะไร นั่นก็คือเป็นตั้งแต่ที่ปอร์ติเมานะครับในในสนามแรกที่โปรตุเกสนู่นแหละ เรื่องตรงนี้ก็สบายใจได้นะครับเปาโลก็กล่าวต่อไปนะครับว่า มันก็น่าเห็นใจบาสเตียนินี่นะฮะที่อาจจะโชคร้ายในตรงนั้นแต่ในความโชคร้ายนะครับนักแข่ง Ducati ที่เหลืออยู่เนี่ยก็ยังมีคนที่สามารถที่จะคว้าแชมป์นะครับเป็นสนามเป็นแชมป์สนามได้นะประมาณนั้น ดังนั้นก็คือมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่า Ducati ยังจะคงเอานักแข่งคนนี้เนี่ยไว้อยู่ แม้ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่สิ่งที่มันจะต้องตามต่อก็คือ ถ้าเขากลับมาในรอบนี้เนี่ยเขาจะปรับเนื้อปรับตัวเข้ากับรถเนี่ยได้ดีแค่ไหน เพราะเรายังไม่ได้เห็นเขาลงแข่งขันแบบเต็มๆเลยครับ ถ้าอ้างอิงจากผลการซ้อมในสนามแรกที่โปรตุเกส หรือจะเป็นผลการทดสอบการเทสที่ผ่านมาก่อนหน้านู้นเนี่ย อันนี้อาจจะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ฮะ อาจจะไม่ได้ ขึ้นมาหัวแถวหรือว่าเวลาอาจจะเทียบกับ Ducati คันอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้ชวนว้าว นั่นเลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะรู้เหลือเกินนะครับว่า ถ้าเขาได้ลงมาคราวนี้นะครับในมูเจโร่เนี่ยก็ขอให้อย่าเจ็บนะ ขอให้ลงต่อๆไปเนี่ยอยากจะรู้ว่าเขาจะปรับเนื้อปรับตัวให้เข้ากับ จี พี ยี่สิบสาม เนี่ยได้มากได้น้อยเพียงใดยังไงกันบ้าง ในตรงนี้กันนะฮะ แต่นะครับในเมื่อมีข่าวดีมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นเขาจะกลับมาทันทีมบอสยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอยู่ในแผนการนำทีมในปีหน้าไม่ต้องลุ้นต้องอะไรมากมายในเรื่องเก้าอี้เนี่ย แต่ข่าวที่จะบอกว่าเป็นข่าวร้ายมันก็ไม่ใช่ครับ ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่อาจจะสร้างความไม่ค่อยสบายใจให้กับบางท่านบางคนบางกลุ่ม เพราะว่ายังไม่ทันไรเลยฮะ ผ่านไปแค่ห้าสนามเนี่ย หนึ่งในทีมบอสอีกคนหนึ่งของ Ducati นั่นก็คือดาวิเดทาดอสซี่คุณลุงเย้ยวๆหน่อยนะครับผมก็ขาวเนี่ย แกออกมาบอกครับว่า ยอมรับนะครับว่า Enea Bastianini กลับมาคราวนี้เนี่ย คะแนนจะห่างจากเพื่อนร่วมทีมในเพโก้ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เลยมีความเป็นไปได้ที่ สนามท้ายๆของฤดูกาลเนี่ย บาสเตียนินี่จะต้องมาทำทีมออเดอร์ นี่แหละครับ อ่ะบอกไว้ก่อนนะ ผมเข้าใจเลยครับว่าทีมออเดอร์เนี่ยมันจะต้องมีทั้งคนที่ มองว่าโอเคละเป็นเรื่องชิวๆทำก็ทำไปสิ กฎกติกาไม่ได้ระบุไม่ได้เขียนไว้ ไม่ใช่ว่าใครทำแล้วผิดกฎไม่ใช่นะ จะรู้สึกไปแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถูกไหมฮะ แต่คนในบางกลุ่ม บางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ไม่ชอบอกชอบใจไหม จะแข่งขันกันทั้งทีเนี่ยทำไมไม่ต่อสู้กันด้วยฝีมือของตัวเองแบบเพียวๆอ่ะ ทำไมจะต้องมาหวังพึ่งให้คนอื่น จากนั้นประเด็นนี้ก็คือดราม่ากันอยู่แล้วล่ะผมว่านะแต่ก็เบาๆหน่อยก็ได้นะครับ สามารถที่จะถกเถียงแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เออแต่แต่ขออย่าไป อย่าไปหลุดคำหยาบหรือว่าอะไรที่มันแรงเกินไปนะครับผมเชื่อว่าต้องมีต้องมีคนที่เห็นต่างไง แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันมันก็ไม่ได้ถูกระบุไว้ในกติกาหรอกนะฮะแต่ถ้าทำแล้วก็ ลองนะครับลองใช้วิจารณญาณของแต่ละท่านกันดูว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยชอบหรือไม่ชอบยังไงแต่ตรงนี้เหมือนข่าวออกมาครับว่าเนี่ยดาวิเดทาโรซี่บอกว่าอาจจะ คือสถานการณ์ใน สองสาม สนามท้ายๆเนี่ย มันก็ยังไม่รู้ครับว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นหรอกนะ บางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้เหมือนหมายความว่าทีมบอสอาจจะพูดดักไว้ อาจจะคิดขำๆสมมติว่าเพโก้นั้น คะแนน สองสาม สนามสุดท้ายนั้นทิ้งห่างไปเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมี team order นั่นคืออีกประเด็นหนึ่ง team order ก็จะมีก็ต่อเมื่อเพโก้เพลี่ยงพล้ำ ก็จะว่ากันไป แต่นะครับทุกคนได้เห็นนะครับว่าเพโก้ก็แสดงความไม่พอใจเรื่องของ team order เนี่ย แต่ไหนแต่ไรมาแล้วครับ แม้ว่ามันจะเป็นผลดีกับเขาเนี่ย แต่เขาก็ อาจจะมีเขาเรียกว่า สิ่งที่ อยากจะต่อสู้ด้วยตัวเองอยากจะพิสูจน์ตัวเองมากกว่านั่นก็คือ ส่วนของนักแข่ง ซึ่งถามว่าจะบอกจะออกตัวอะไรได้มากไหมมันก็ไม่ได้มากครับเพราะว่านักแข่งก็อยู่ในฐานะของลูกจ้าง แผนต่างๆก็อยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของทีมนะครับว่าเขาจะ วางแผนวางกลยุทธ์กันยังไง ดังนั้นในตรงนี้ก็ถือว่าเปโก้เองก็อาจจะหวานอมขมกลืนนะถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แล้วก็นักแข่งอย่าง Enea Bastianini ล่ะฮะ ชอบ team order ไหมคนนี้ยิ่งชัดเจนครับ ยิ่งชัดเจนเลยปีที่แล้วเนี่ย ดังนั้นมันก็น่าสนใจนะฮะว่าถ้ามันจะไปเข้าล็อกตรงที่ว่าเปโก้เนี่ยอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่คะแนน นำเขาอยู่หรือคะแนนใกล้เคียงนะครับยังไม่ขาดลอยอะไรอย่างเงี้ย จะต้องอาศัยตรงนี้กันหรือเปล่า แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย feedback ที่ออกมาที่จะสะท้อนไปหาตัวเพโก้ตัวบาสเตียนินี่เองหรือตัว Ducati เองเนี่ย เขาจะมองว่าอย่างไรกัน ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับทุกคน team order มันก็ทำยังไงบ้างล่ะอธิบายเพิ่มเติมเผื่อบางคนไม่เข้าใจ team order ก็คือการที่เราเนี่ยช่วยเหลือ ใครสักคนหนึ่งซึ่งในที่นี้ก็คงเป็นเพื่อนร่วมทีมของเราอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมค่ายเดียวกันที่ มีโอกาสที่จะ ลุ้น แชมป์โลกมากกว่าเราอะไรเงี้ย อาจจะประมาณว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์ก็คือขับบังเหลี่ยมบังลายให้แต่ไม่ใช่ว่าไปขับขวางนะครับมันคนละอย่างกันนะ แต่ถ้ากรณีที่ขับขวางสมมุติว่า ผมเนี่ยนะฮะจะเป็นองครักษ์พิทักษ์เปโก้เปโก้อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด อย่างเงี้ย ในขณะที่ใครสักคนหนึ่งก็ไม่รู้หรอกนะครับอยู่ข้างหลังผมเนี่ยตามมาล้อต่อล้อเนี่ย ผมก็จะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่ให้คันที่อยู่ข้างหลังเนี่ยขึ้นแซงหน้าผมไปหาเปโก้ผมจะต้องกันคำว่ากันคือจะมีรายละเอียดยิบย่อยว่า ไม่ สามารถที่จะขับรถสายไปสายมาโยกขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีได้ ถ้าทำนั่นคือผิดกฎกติกานะครับก็จะต้อง บังในจังหวะที่อยู่ในเกม นั่นคือสิ่งที่เรียกว่ากันไว้ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นจังหวะอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่มันจะโผล่ขึ้นมาที่จะทำให้ไปขัดขวางนะครับไม่ให้คันอยู่ข้างหลังเนี่ยขึ้นไปหาเพื่อนเราที่อยู่ด้านหน้า นั่นก็คือเป็นคร่าวๆของทีมออเดอร์แต่ในสถานการณ์จริงเนี่ยมันมันอาจจะมีอะไรที่มันคาดไม่ถึงหรือว่าเราจะต้องว้าวขึ้น ก็ต้องคอยดูนะครับเพราะว่า ทีมออเดอร์มันมันก็นานๆทีจะมีละฮะมันไม่ได้ว่ามีทุกสนามหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมักจะเกิดนู่นนะครับช่วงท้ายๆฤดูกาลเพราะว่าในในสนาม ในช่วงต้นช่วงช่วงช่วงกลางนี่คะแนนมันยังไม่ขาดลอย คือเราได้เห็นนะครับว่าทาง Ducati เองเนี่ยก็เคยบอกว่าจะปล่อยให้นักแข่งเนี่ยเขาสู้กันเองแบบเต็มที่ในช่วงแรก มันก็พูดเหมือนไม่เด็ดขาดนะฮะพูดเหมือนเหมือนกักไว้อะ อืมผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยอาจจะทำให้บางท่านเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกอกถูกใจ Ducati หรือเปล่า <laughs> ขออภัยนะครับแต่มันมันก็เป็นไปแบบนั้นจริงๆนะฮะเป็นไปในแบบนั้นแหละก็คือเป็นแผนเป็นกลยุทธ์นะครับที่เขาอยากจะได้ความสำเร็จอะไรกันมาเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้บาสเตียนินี่นะครับ กลับมาในรอบนี้สไตล์การขับของเขา เมื่อเทียบกับ Ducati คันอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงเผื่อบางท่านยังไม่ทราบยังไม่รู้นะครับ ทำความรู้จักนิดนึงก่อนร่ำลากันในคลิปนี้เนี่ย เขาจะเป็นนักแข่งที่มีจุดเด่นในเรื่องของการ ดูแลจัดการรักษายางได้ดี ก็คือเขาจะ สามารถที่จะบู๊ได้ในช่วงท้ายๆเกมหลายครั้งหลายคราวในในปีที่แล้วที่ผ่านมาในขณะที่นักแข่งบางคนเนี่ย ยางเนี่ยอาจจะถูกใช้หมดก่อนหน้านั้นไปแล้ว นี่คือหนึ่งในในในจุดเด่น แล้วก็ จุดเด่นที่จะบอกว่าเป็นจุดเด่นนะเรียกว่าเป็นจุดด้อยดีกว่าก็คือเขามักจะทำผลงานในรอบ qualify อาจจะไม่ค่อยดีงามเท่าไหร่นัก คือมันมาทดชดเชยกันนะครับกับสิ่งที่เขาเด่นมาไงครับข้อเด่นกับข้อด้อยมันเหมือน มันเหมือนมันมามันมันมาชดเชยกันพอดี คือเป็นคนที่รักษายางได้ดีเป็นคนที่ไล่แซงได้เก่ง แต่ก็อาจจะมี grid start ที่ไม่ดี แน่นอนนะครับว่าหมายความว่าในสี่รอบห้ารอบแรกๆเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ไปอยู่ท้ายกลางๆตารางนู่นนะครับ หลังจากนั้นก็ พอผ่านประมาณครึ่งทางถัวเฉลี่ยก็ประมาณรอบที่สิบรอบที่สิบสองขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มนะครับ fastest lap เนี่ยจะมา ในขณะที่บางคนอาจจะเปิดไปเกินกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะว่ายางเริ่มที่จะ drop แล้ว พอประมาณสี่รอบห้ารอบท้ายๆเนี่ยอยู่ๆก็จะโผล่ขึ้นมาหัวแถวแล้วก็ seal แชมป์หรือว่า seal หัวแถว seal โพเดียมไปในที่สุด นี่คือเป็นเป็นเป็นสไตล์ของเขาที่ เรายังไม่เห็นนะครับ ในทีมใหม่ แต่นั่นก็คืออยู่ในเกรซินี่ฮะ ถ้าทีมใหม่ขึ้นมาน่าจะจะจะเป็นอย่างไรนี่แหละผมผมถึงได้แบบใจแบบอยากจะให้แบบว่าลงแข่งเลยอยากจะดูผลงานนะครับอยากจะเห็นว่า ก่อนหน้านี้พวกเราคาดหวังคาดการณ์กันไว้ว่าเปโก้เนี่ยการป้องกันรักษาแชมป์โลกของเขาในปีนี้ น่าจะยากนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะนอกจากคู่แข่งต่างค่ายต่างทีมเนี่ยก็ต้องระวังเพื่อนร่วมทีมระวังอิตาลีด้วยกันระวัง Ducati หมายเลขยี่สิบสามคนนี้ด้วยกันนี่แหละ ดังนั้นก็ถือว่ายังไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรเลยก็เจอลูก้ามารินี่กวาดเข้าไปเนี่ยนะถึงถึงได้อยากจะเห็น ดังนั้นถามเพื่อนๆหน่อยครับ เอฟ ซี ใครก็ได้ละไม่ได้เชียร์เขาหรือเชียร์เขายังไงก็แล้วแต่นักแข่งหมายเลขยี่สิบสามคนนี้ Enea Bastianini เนี่ยกลับมาที่โมเจโรในรอบนี้เนี่ย ผลงานจะจับต้องได้แค่ไหน นะครับ แล้วก็ในต่อๆไปด้วยจะเป็นยังไงก็สามารถร่วมคุยวิพากษ์วิจารณ์กันได้เต็มที่เช่นกันนะครับในค่ำคืนนี้สองทุ่มนะครับใครว่างก็ไปดูฟอร์มูล่าวันนะฟอร์มูล่าวันเป็น street race นะครับที่โมนาโก ก็จะเริ่มต้นประมาณสองทุ่ม ตามจริงก็ไปก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับไปดูนะเบสนะดุ๊กนะครับผู้บรรยายเนี่ยก็จะรีวิวนะครับเอาข้อมูลเอาอะไรมาวิเคราะห์ให้ดูก่อนเกมประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยไป standby รอไว้เลยครับ แต่ เอฟ วัน นี่แข่งกันนานนะ แข่งขันกันก็ประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงนู่นนะครับถ้ามี safety car มีอุบัติเหตุมีอะไรเนี่ยยิ่งจะยืดเยื้อกันไปใหญ่แต่สองทุ่มก็ไม่ถือว่าดึกมากนะครับอ่ะสำหรับวันหยุดในแบบนี้ก็เข้าใจว่าคงจะ ชาร์จแบตชาร์จพลังกันเต็มที่ใช่ไหมหรือว่าใครยังทำงานกันอยู่ ผมอยู่ตรงนี้ก็อากาศค่อนข้างสดชื่นนะครับวันนี้ก็แดดแรงในช่วงภาคเช้าครับพอตกบ่ายๆมาก็โอเคนะครับเหมือนฝนจะหยอดมาหน่อยนึงตอนนี้ก็หายไปแต่ก็เหมือนเป็นคล้ายๆว่าอบอ้าวนะครับไม่มีไม่มีแดดก็จริงนะครับฝนอาจจะยังไม่มาก็จริงแต่เหมือนเริ่มที่จะร้อนไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะมีอะไรหรือเปล่าก็เป็นห่วงเป็นใยทุกท่านนะโดยเฉพาะชาวสองล้อนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ พกร่มพกอะไรกันติดตัวไว้อ่ะทั้งสองล้อสี่ล้อแหละนะครับพกไปเลยนะครับร่มเล็กๆเนี่ยนะฮะเป็นประโยชน์มากๆเลยกับหน้าฝนในแบบนี้ลากันไปก่อนนะครับค่อยเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีทุกคนครับ